กราบสวัสดีจ้าทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเมื่อวานนี้นะครับผมก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้เนาะแล้วก็ทาง GM นะครับผมได้คลอดจี้ใหม่มาอีกหนึ่งจี้ซึ่งเป็นจี้ที่มีชื่อว่า โอ้โห ชื่อยาวไปไหมเนี่ย อุปกรณ์เขียนแบบสีทองของราชาที่ถูกเนรเทศค้างคาวนะครับผมความสามารถก็คือเมื่อเราทำการก่อสร้างอาคารสามหลังมีโอกาส 50% เด้งกลับลงมาในตำแหน่งเดิมบวกอีก 15% เมื่อไม่แสดงผลเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมทำการย้ายเกิน 2 ครั้งภายใน 1 turn มีโอกาส 80% ที่จะส่งศัตรูไปยังเกาะร้างทันทีจำกัดแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเนาะเมื่อตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส 75% นะครับผมล็อกค่าทางเมืองคูณแล้วก็สุ่มค่ามันทางเมืองทั้งหมดของฉันคูณ 248 แบบสุ่ม โอเค ชื่อก็ยาวๆนะครับผมความสามารถมีแค่ 3 ความสามารถเอง อ๋อยังมีอีกเหรอราชาเนรเทศค้างคาวนะครับผมความสามารถก็คือเมื่อก่อสร้างนะครับผมมีโอกาส 70% ใช้เอฟเฟกต์โลกมืด 1 ช่องหน้าหลังติดกับพื้นที่ที่เราสร้างนะครับผมพื้นที่โลกมืดนี้ถ้าเกิดว่าศัตรูมาตกเอฟเฟกต์ศัตรูก็จะไม่แสดงผลอะไรเลยนะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการ ป้องกันการวาร์ปเกิน 2 ครั้งภายใน 1 turn นะครับผมถ้าเกิดว่าศัตรูวาร์ปปุ๊บเนาะก็ส่งไปยังเกาะร้างส่งผล 1 ครั้ง แต่จี้สวยนะจี้สวยจี้สวยแต่ความสามารถ สวยนะครับผม <laughs> มาดูวิธีการหากันดีกว่า จี้แบบนี้อาจจะหาได้ง่ายๆนะครับผมจากการที่เรานั้นจะต้องสะสมสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า ถ้ำเหรอ Sweet Home ของค้างคาวนะครับผม <laughs> บ้านแสนอบอุ่น ทั้งหมด 6 อันนะครับผมส่วน Sweet Home เนาะสามารถหาได้จากการสะสมกะโหลก A นะครับผมแล้วก็หัวใจที่กลายเป็นหิน เฮ้ยเขาช่างเล่นคำเนาะนี่มันก็คือเศษหินน่ะก็กลายเป็นหัวใจที่กลายเป็นหินน่ะเอ้ย create มากแล้วก็แลกวงเวทอัญเชิญนะครับผมสะสมวงเวทอัญเชิญครบ 5 อันก็เอามาแลกเป็น Sweet Home ของค้างคาวนะครับผมแล้วก็สะสม 6 อันเพื่อเอามาแลกอุปกรณ์เขียนแบบสีทองของราชาที่ถูกเนรเทศค้างคาวนะครับผมหรือ 5 อันเอามาแลกเป็นราชาที่ถูกเนรเทศค้างคาวนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเหมาะกับสาย ล้มละลายนะครับผมอย่างน้องคนนี้เลยเหรอ เอามาโชว์กันแบบนี้เลยเหรอเฮ้ยแต่ถ้าเกิดว่าใครมีแปลน248อยู่แล้วก็แช่เดิมก็ได้นะครับผมมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยเนาะส่วนจี้ที่กลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็จะมีอุปกรณ์เขียนแบบปลาหมึกอวกาศราชาที่ถูกเนสมอริกานะครับผมแล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบนักดาบตามใจชอบ ปาระเบิดใช่ไหม ปาระเบิดตามใจชอบจริงด้วยเอ๊ะปาระเบิดตามใจชอบนี่ดีนะเนี่ย ดีนะเนี่ยทำไมไม่หาเลย นั่นแหละ ตอนนี้เรามี off คูณ248หรือยังอะถ้าเกิดว่าเรามี off คูณ248แล้วอะไอ้จี้สามหลังที่มีคูณ248ในตัว ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับผม อย่างต่อไป ได้จากภารกิจพิเศษก็สะสม1อัน อุ้ยแลกได้เลยเหรอ อ๋อไม่ใช่ เรามีจี้2จี้นี้เราจะได้หนังสือมาไม่ใช่มีหนังสือแล้วก็เอามาแลกจี้นะครับผมตกใจ สะสมหนังสือ2อันได้ ลูกบาศก์แสงแห่งเกียรติยศเหรอแบบสุ่มด้วยนะโอ้โหสุ่มเยอะไปไหม สุ่มเยอะมากเลยครับผมข้ามไปก่อนดีกว่าตำรามหาเวทนะครับผมได้จากการล็อกอินเนาะผจญภัยสุดแสนอันตรายก็แลกมานะครับผมสูงสุดที่ได้ก็คือ300เพชรเมื่อแลกแล้วถ้าเกิดว่าใช้การ์ดคูณ2ก็เท่าไหร่600เพชรนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าก่อนที่เราจะกดรับ 3,000 นะเรามีอยู่ 2,800 เนี่ยมันยังไม่เต็มอ่ะ 3,000 อ่ะมันจะถูกยัดเข้ามาแล้วมันจะเกิน 3,000 นะครับผมกลายเป็น 5,800 เนาะถ้าเกิดว่าเราเอา 5,800 ไปกดการคูณ2แล้วก็จะได้ 16,000 16,000 11,600 นะครับผม แต่ถ้าไม่กดก็ได้ 5,000 5,800 คำถามคือจะได้ไหม เพราะว่าลุงก็ไม่ค่อยชอบทำภารกิจจะด้วยสิ อย่าลืมมาทำภารกิจกันนะครับทุกคน ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผม ไปครับจุ๊บๆ